อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลามไม่หยุดห่อหมกแม่คุณม้าถูกทัวร์ลง ไม่ทนจ่อดำเนินคดีเอาผิด จากกระแสข่าวกรณีพิธีกรรุ่นใหญ่ม้าอรนภากฤษฎีได้ยุติบทบาทการทำหน้าที่เป็นพิธีกรชื่อดังข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีหลังมีกระแสดราม่าคอมเมนต์เหน็บนักเรียนที่ผูกโบสีขาวต่อต้านเผด็จการโดยประโยคที่มีความหมายหยาบคายจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนลุกลามบานปลายมีทัวร์ไปลงที่เฟซบุ๊กห่อหมกแม่คุณม้าอรนภาทำให้ทางครอบครัวต้องออกมาปกป้องตัวเองพร้อมจะดำเนินคดีกับคนที่เข้ามาโจมตีโดยทางเพจระบุว่าร้านเราทำห่อหมกขายด้วยฝีมือและความตั้งใจของคุณแม่และร้านนี้เป็นของคุณแม่คนเดียวเท่านั้นและสร้างเพจนี้ขึ้นมาสำหรับร้านขายห่อหมกเท่านั้นหากผู้ใดหรือใครที่ยังกระทำกิริยาไม่เหมาะสมในเพจของร้านทางเราขอความกรุณาให้ท่านแยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นให้ออกนี่คือเพจขายของของคุณแม่หากท่านยังมีจุดประสงค์ที่จะตอบโต้ทางอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาหารรสชาติหรือมีเจตนารมณ์ที่ทำให้ร้านเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยวิธีใดๆก็ตามทางเราต้องขอดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดซึ่งความผิดที่เราสามารถฟ้องท่านได้มีดังนี้คดีหมิ่นประมาทมาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสารภาพวาดภาพระบายสีภาพยนตร์ภาพหรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏด้วยวิธีใดๆแผ่นเสียงหรือสิ่งบันทึกเสียงบันทึกภาพหรือบันทึกอักษรกระทำโดยการกระจายเสียงหรือการกระจายภาพหรือโดยกระทำการป่าวประกาศด้วยวิธีอื่นๆผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาทโดยการบันทึกหลักฐานคือการจับภาพหน้าจอถ่ายภาพส่วนที่เป็นข้อความหมิ่นประมาทและบันทึกไว้หน้า เฟซบุ๊ก หรือถ่ายภาพหน้าจอแบบวิดีโอเพื่อบันทึกขั้นตอนการเปิด เฟซบุ๊ก และคลิกเข้าไปดูข้อความหมิ่นประมาทเพื่อลบครหาว่าเป็นภาพตัดต่อนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราจะดำเนินการได้จึงขอความกรุณาต่อผู้ไม่ประสงค์ดีกับทางร้านหยุดการกระทำที่ไม่เหมาะสมดังกล่าวด้วยค่ะเพราะนี่ไม่ใช่พื้นที่ของการสนทนาหรือการแสดงออกให้ผู้ร้ายผู้ใดขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ